โอเค yeah สวัสดีครับนี่เราจะมารีวิวตัวละครอย่าง Roxie นะครับ ตัวละคร Roxie นี่ถือตัวละครที่เขาทำการปรับเปลี่ยน skill ใหม่ โดยเฉพาะ skill Ultimate ตัวละคร Roxie นะครับ เป็นตัวละครที่ไม่ได้เล่นยากหรืออะไรเลย ใช่แป๊บนึงนะ refresh แป๊บนึงนะทำการปรับเปลี่ยนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือความสามารถด้วยความ skill หนึ่งนะครับ ก็คือทำการจากที่ damage อยู่ที่ 35ก็ครับ ก็จะกลายเป็น 50 damage ซึ่งทำให้ตัวละครอย่าง Roxie นั้น damage แรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม และปรับเปลี่ยน skill ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นจากปกติจับแค่ 1 ตัวละคร กลายเป็นว่าสามารถจับหมู่ได้ครับ ใช่แล้วครับ แถมในระยะ 4 เมตรด้วย ซึ่งแต่ว่ามันทำให้โดน nerf เรื่องระยะ skill หน่อยนะ แต่ก็มาแลกกับการที่ว่าเราสามารถที่จะจับหมู่ได้ในระยะประชิดของตัวละครอย่าง Roxie นะครับผม แล้วก็ทำการโดน nerf damage นิดหน่อย แต่อาจจะไม่ได้ส่งผลเลยมาก เพราะว่ายังไง Roxie ก็สามารถมีเผาไหม้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปทำการลอง test ดูนะครับผมไป let's go ลองทำอ่ะ skill ultimate ของ Roxie นะครับ ก็คือปกติเราจะจับแค่หนึ่งนะครับ นี่จับแค่หนึ่งซึ่งเราจะต้องทำการจับมาเนาะ แต่ว่า Roxie นั้นเขาทาง RoV นั้นได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่ กลายเป็นว่า Roxie นั้นสามารถจับหมู่ได้ค่อนข้างปกติเราจะจับแค่ตัวละครเดียวอย่างเหมือนอเลเตอร์ หรือไม่ก็ตัวละครอย่างอารัมแต่เขาได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่ให้ Roxie สามารถจับหมู่ได้ แต่ว่าแลกกับการที่ว่ามันระยะ skill ได้สั้นลงยิ่งกว่าเดิม แต่ก็ยังดีกว่า มันจับแค่ตัวละครหนึ่งได้คือลากเข้ามาครับ ลากเข้ามาอะไรอย่างนี้ทำให้ตัวละคร Roxie นั้นก็คือเริ่มมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แต่อาจจะไม่ได้เด่นขนาดนั้น แค่ในเด่นในเชิงแบบสามารถ ลากรวม
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
กลุ่มอะไรอย่างนี้ได้ นี่เห็นไหมจากปกติที่มันจะเนี่ยปกติจะประมาณสักขึ้นอีกนิดนึงอีกนิดนึงใช่ไหมระยะประมาณเท้าของมอทอสมาเท้ามาในระดับหนึ่งประมาณนี้ปกติในช่วงก่อนที่จะโดน buff นะไอ้ก่อนที่จะโดนปรับนะ แต่ว่าพอมันปรับ skill เนี่ย มันทำให้ตัวละคร Roxie เนี่ยสามารถที่จะ
North, south, east, and west? Can we just call it
ล็อกหมู่ได้ในระยะ
up, down, right, and left?
4 เมตร ซึ่งจะประมาณนี้ ซึ่งในระยะรอบๆมันก็โดนเหมือนกันนะ ผมบอกไว้ก่อน นี่ถ้าเกิดว่าผมทำการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน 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 ปรับเปลี่ยนนี่โอเค ประมาณนี้เนาะ นี่ประมาณนี้ ก็เราสามารถที่จะทำการปรับเปลี่ยนได้แป๊บนึงนะ โอเค ประมาณนี้เนาะเราแค่ทำการดึงนี่ประมาณนี้ ซึ่ง skill cooldown ก็พอก็เหมือนเดิมเลย มันไม่ได้ทำการ buff เรื่องวิในการจับ มันแค่ปรับเปลี่ยน skill จากการที่จับเดี่ยวกลายเป็นจับหมู่ประมาณนี้ เห็นไหมใช่ มันเล่นง่ายมากเลย แต่สำหรับคนที่เอาถามว่ามันเล่นยากไหมในการจับ ก็ถ้าเกิดใน rank สูงๆเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่เล่นยากมาก เพราะว่า skill play ของพวก pro player เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ skill play ค่อนข้างสูง ซึ่ง Roxie เนี่ย มันเดินจับใครไม่ค่อยจะ ได้
Follow me. I know a shortcut through here.
นั่นแหละครับคือจุดอ่อนของล็อกซี่ แต่ว่ามันแลกกับการที่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณรู้ trick ในการเล่นในการเล่น Roxie นะ ก็คือเหมือนคุณทำการหลอกล่อว่าคุณจะไปจับหรือคุณไม่จับอะไรอย่างนี้ ก็ คุณก็ดูว่าอีกฝั่งมันจะดูว่า มันจะเดินหนี หรือแฟดหรือไม่ก็ใช้ยังไงก็คุณผมแนะนำให้คุณทำการสังเกตรอบๆตัว เพื่อที่จะทำการจับของด้วย skill ของ Roxie ได้ เพราะมันค่อนข้างที่จะใช้ยากหน่อยใน
Wait, I've passed this rock already.
ระดับหนึ่งนะ แล้วก็ล็อกซี่เนี่ยมัน ค่อนข้างถึกอยู่แล้ว
Help me out here, Agni.
เพราะมันเป็นตัวละครแท้ง ใช่ ผมก็เลยส่วนใหญ่จะเอามาเล่นในตำแหน่ง roam ที่จริงมันควรเอามาเล่นในตำแหน่ง offlane นะ แต่ว่าผมเอามาเล่นตำแหน่ง roam ซะมากกว่า เพราะผม main roam อะเนาะ โอเค งั้นเราไปเล่นกันในเกมเลยดีกว่าเนาะ โอเค แล้วเจอกันในเกมครับ โอเคนะครับ มาตัวละคร Roxie มาแล้วครับผมออกตัวด้วยตำแหน่ง roam เช่นเคยฮะ แล้วก็รองเท้าที่2ก็จะเป็นรองเท้าต้านทานสถานะนะครับ เพราะอีกฝั่งมีตัวละคร CC ไม่ได้หนาหรอก แต่ว่า มันก็กันในระดับหนึ่งอะเนาะ เพื่อแบบมี การ
North, south, east, and west?
ต้าน ฐานะในระดับหนึ่งใช่
Can we just call it
แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งมีตัวละคร
up, down, right, and left?
กายภาพค่อนข้างเยอะคุณไปออกของรองเท้ากันกายภาพก็ได้นะ แต่ว่าอีกฝั่งมีCC ค่อนข้างเยอะอยู่ ไม่เยอะหรอก นิดนึง ใช่ จบบนนะครับ โอเคนะครับ เราก็แค่มาทำการมาช่ว ยเลนละเลน
Wait, I've passed this rock already.
กลางเหมือนเดิมเนาะ ไว้แต่ แล้ว
Help me out here, Agni.
สวย พยายาม save ตัวเองก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงต้นเกมอยู่ ซึ่งอาจจะค่อนข้างน่ากลัวหน่อย แล้วก็ Roxie อาจจะไม่ค่อยจะไปสู้กับใครได้มาก เพราะ skill ทำมาหากินของ Roxie ก็มีแค่ skill หนึ่งกับ skill ulti อะเนาะ ใช่ ผม แนะนำให้ทำการ
Follow me. I know a shortcut through here.
ไม่ ต้อง save mana ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวละคร Roxie มันเมื่อทำการตีธรรมดาเนี่ย มันจะทำการฟื้นฟู mana เนาะ ใช่ แต่ก็ต้นเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ยากในระดับหนึ่ง เพราะว่ามันเปลืองมากเลย นะมันค่อนข้างเปลืองโอเค ไว้ใจแล้ว ถอยจ้า ช่วงนี้ต้นเกมอยู่นะครับผมแนะนำให้คุณทำการกลับบ้านไปก่อนดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเลือดไม่พอ ระวังด้วยนะครับ อ๋อ skill ulti ไม่มี โอเค
I wonder if I'll run into Mom and Dad
เดี๋ยววันนั้นครับใจเย็นก่อนนะครับโอเคครับกำลังวิ่งไปครับกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
days.
ส่วน skill ultimate ก็รอไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้ skill ultimate ยังไม่มานะครับผม ส่วนเลนล่างก็จะ เจออีกอย่างครับเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรวะ อะไรแบบวะ
Let's check the map.
โจมตี
Oh, big hole right in this spot.
โอ้ shit
Great.
สวย สวยครับ เสียดายจังเลย
Heat it up, Acme!
เออ
An enemy has been defeated.
สวย อุ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
An ally has been defeated.
โอเคเนาะก็ถือว่าเราแลกเปาะแลกเลือดไปแต่ทำไมเราไม่ได้ assist เลยวะ ให้ตายเธออุตส่าห์แลกเลือดแล้วนะ แต่เอาเถอะไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เนี่ยล็อกซี่ในช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะต้องไปกลับบ้านค่อนข้าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Wait,
บ่อยหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันไม่ได้มี
I've passed this rock already.
item มันเกี่ยวกับอะไรฟื้นฟูเลย
An ally has been defeated.
มันก็เลยไม่ค่ อยเด่นในการลง rank สักเท่าไหร่ ใช่มันก็แค่ทำการจับอะเนาะ
Enemy has been defeated.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
โอเคฮะทำการเคลียร์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Abyssal Dragon นะครับผม นี่ฮะการต้านของวีดโอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปึ๊บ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 
You have been defeated.
โอเคฮะผมค่อนข้างตายโง่หน่อยโทษทีแล้วกัน
I haven't.
ตัวทำ damage ฟรีค่อนข้างเยอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยแตกหนึ่งฮะสวยแตกสองฮะ
โจมตี
More
กาลี
An enemy has been defeated.
ปั๊บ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  แตกสาม ฮะ
You have defeated an enemy.
สวยฮะ ไหวปะเนี่ยน่าจะไหวแหละ
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
ฝั่งมี กาลีไม่ ค่อยชอบกาลีใน ช่วงต้นเกมเท่าไหร่เลย กาลีมันแรงอ่ะ มันแรงมากเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โดยเฉพาะบ่อมัน อ่ะนั่นอ่ะโคตรแรงเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยาโอ้ย นิดเดียวเองนิดเดียวเอง นิดเดียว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 จริงๆนิดเดียวอุ้ยตายแล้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 ว
ต้องการกำลังเสริม รวมตัว
รวมตัวเลยบนหน่อยครับเนื่องจากว่าเลือดผมมันไม่พอถ้าจะให้ผมอยู่ก็คงน่าจะไปแจกมากกว่าดูจากสภาพแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คุณต้องทำใจนะครับว่าตัวละครล็อกซี่ค่อนข้างที่จะ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ฟื้นฟูเลือดไม่ค่อยทันในช่วงต้นเกมอะเนาะแต่พอประมาณกลางเกมคุณก็สามารถที่จะเอาล็อกซี่ไปยืนได้ในระดับหนึ่ง
ถอย
คือมันเป็นตัวละครแบบก้างๆกึ่งๆอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ดูเด่นอะไรมากอ่ะ
Let's check the map. Oh,
แต่พอปรับใหม่มามัน
big hole right in this spot.
ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะเพราะว่า
Great.
skill ulti เนี่ยมันดูมีประโยชน์ขึ้นมาเลยจากปกติที่มันไม่มีประโยชน์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพราะว่า เจออเลสเตอร์กับอารัมเนี่ยคือแค่เอาสองตัวนี้มาลงคือมันก็โอเคแล้วอะ โอ้ยไม่ช็อตดีจริงๆเลย
Your tower has been destroyed.
North, south, east, and
An ally has been
โอเคเลนล่าง
can we
defeated.
เรียบร้อยแล้ว
Ultimate!
down, right, and left?
ไม่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ได้ป่ะได้ป่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวย
ระวังเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปเลยเคลียร์ เลยนั่นแหละครับ
Your team has destroyed a
ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปฮะกำลังวิ่งไปฮะกำลังวิ่งไป
รวมตัว
สวยฮะอารัมมาอารัมมาอารัมมา สวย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 
ช่วย
สวยแตกหนึ่งฮะ
Has been defeated.
เทวดา ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แตกสองฮะสวยสวยฮะ ว้ายตายแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กำลังไปฮะกำลังไป
Your tower has been destroyed.
ว้ายตายแล้วฉันนึกว่าลิเลียจะไปเลนล่างซะอีก
Let's check the map. Oh, big hole right in this spot.
โอ้แล้วไงเทลไปนี่ตรงนั้นน่ะ
Great. North, south, east, and west? Can we just call it...
สวย แตกหนึ่งฮะ
You have defeated an enemy.
ได้แบบสวยๆฮะได้แบบงงๆเลยฮะ
All right.
สวยฮะ เดี๋ยวเรียใจเย็นฮะใจเย็นฮะช่วงต้นเกมฮะช่วงต้นเกมฮะ ไม่หมายถึงว่ามันมีอารามฮะไม่ได้อะไรฮะ ว้าตายแล้วว้าตายแล้ว
รวมตัว
เอ๊ะไหวเหรอไหวเปล่า ไหวเปล่าไหวเปล่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้ตายเถอะไม่เป็นไรขอโทษแล้วกัน
Ultimate.
ครับ
Shut down.
สวยฮะแตกหนึ่งฮะ
An enemy has been defeated.
สวยฮะ
Double kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวย มาเคลียร์ Abyssal Dragon ไหมฮะอ๋อไม่น่าจะเคลียร์น่าจะมาเคลียร์ Dark Slayer อ๋อ Dark Slayer ก็ไม่เคลียร์อีกโถ
ถูกส่งออกไปแล้ว
เจ้ากูเคลียร์เลยเคลียร์
An enemy has been defeated.
บ้าง มีไหมมีมาไหมไม่มีเนาะไม่มีโอเค
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาฮะคีล่ามา
โจมตี
โอเคเนาะ เห็นไหมไม่เนี่ยตอนเนี้ยกลางเกมเนี่ยตอนนี้ได้ตอนนี้ Roxie เริ่มอยู่ได้แล้ว ในช่วงต้นเกมอาจจะอยู่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะมันต้องใช้แลกเลือดในระดับหนึ่ง ออกไกอาเนาะแล้วก็ค่อยออกของไหม้ในระดับหนึ่งอะเนาะ โอเค อีกฝั่งมันเป็นไวโอมันเลยไม่ค่อยที่จะออกเกาะสะท้อไอออกเกาะ ไอ้นี่เท่าไหร่ ตายแล้ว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 โอ้เรียบร้อยไม่น่ากดเผาไหม้เลย โอเคเจอข้อเสียแล้วอย่าไปสู้กับอารัมถ้าเกิดว่าเราเผาไหม้ที่เท้าตัวเองอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเราโดนด้วย เฮ้ยขอประทะด้วยสิเหงามากเลย เหงามากเลย เหงามากเลยโอ้โหเดินหนีเลยนะเดินหนีเชียร์ โอ้โหเดินหนีเชียร์ โอ้ตายแล้วเห็นปะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ตายแล้วได้แค่หนึ่งเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวย
Defeated. Double kill.
เพื่อนฮะป้อมบนเลยนะ ป้อมบนฟรีเลย ก็แถม skill Roxie มันไอ้นี่แล้วด้วยมันสามารถสร้างความเสียหายให้กับป้อมได้แล้ว เรียบร้อยฮะชนะเรียบร้อยเป็นไงล่ะ เชียวเชียว สวยฮะคิดว่าผมไปเล่นอีกตาหนึ่งดีกว่ารู้สึกว่าคลิปค่อนข้างสั้นเลยสั้นมากใช่สั้นจริงๆงั้นไปเจออีกตาหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นเกมที่2ของตัวละครอย่าง Roxie นะครับแต่เกมนี้ค่อนข้างที่จะตึงหน่อยเพราะอีกฝั่งมีทั้งอาญาและวอลคาย หรือวอลคาร์ดวะ ชิบหายแล้วน่าจะวอลคายมากกว่า
ศัตรูไปด้วยกัน
เห็นไหม มีอาญามีวอลคายแล้วก็มีไบรอน ยากเว้ยใช่ ซึ่งเกมนี้ ก็อาจจะค่อนข้างจะตึงมือค่อนข้างมากหน่อย
Follow me. I know a shortcut through here.
แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะชนะได้ไหมเพราะฝั่งเราค่อนข้างมีตัวละคร CC และตัวละครทำ damage ค่อนข้าง full อยู่ โอเคครับจบบนนะครับ
North, south, east, and west? Can we just call it up, down, right, and left?
ถอย
มาหลอดครับถอยครับผม
ถอย
เรื่อยๆฮะโอ้โห โอ้โหมันเอาไปแล้วหนึ่ง ฮะมันยังโยนอีกเหรอเนี่ย
กลับไปฮิวก่อนอย่าเพิ่งบวก
First blood.
ถอย
สวย
An enemy has been defeated.
สวย
Floor heating!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เดี๋ยว เบลอน เดี๋ยวนะเอ้ยไม่ใช่เบลอน ใครวะบอเบลอน
ช่วยดู
เบลอน
I wonder if I'll run into Mom
เอลสุ
มัน อ่านว่าอะไรวะชิบหายไม่เคยเล่นนะแต่ก็ไม่เคยเล่นถูกอะเพราะว่าเล่นอยู่ครั้งเดียวแล้วก็บอก
and Dad on the road one of these days.
ไหวไหมเนี่ยนี่ช่วงต้นเกมนะครับเนี่ยเดี๋ยวฮัลโหลยังไม่ถึง2นาทีด้วยซ้ำ จีหน่อยนะครับว่าแต่วอคานี่มันสู้ได้ไงวะ
Let's check the map.
โอ้ my god เล่นบนนี้เล่นอะไรกันครับเนี่ย
Oh, big hole right in this spot. Great.
สวย กำลังวิ่งไปครับ ใจเย็นนะครับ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 โอ้ตายแล้ว ว้ายตายแล้ว โอ้สวย โอ้สวย
I'm really warming up.
ก็ยังดีอย่างนั้นก็ได้ Abyssal ก็ได้มาก็ยังดี มาไหมมาไหมไม่มาเนาะ เอ้ยโอ๊ยตายแล้ว เดี๋ยวนะ เอาล้างมาล้างดีกว่าเพราะว่าล้างเอามาล้างอาญาได้ใช่ล้างอาญาได้ล้างอาญาได้ มันมีฟินิกอะฟินิกเล่นยากว่ะ ยิงฟรีหน่อยยิงฟรีหน่อยเราจะได้เอาเงินโบนัสมาด้วย ว่ายตายแล้ว วิตายแล้ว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 เออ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 ลิเลียมาช้าไปนั่นไงเรียบร้อยเก็บไม่ได้ยิ่งเร็ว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 เราจะได้รีบไปเลนบนเพราะตอนนี้เลนบนค่อนข้าง อันตรายโคตรๆกำลังวิ่งไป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 
กำลังไปช่วย ถอย
กำลังวิ่งไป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  กำลังเร็ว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 วิ่ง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 โอเคฮะ Roxie วิ่งเสร็จแล้ว อุ้ยโอ้โหฮะฮะอย่างวะ วาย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  เวกเวกเว สวยเว้ย โอ้ยสับสองว่ะ โอ้สวยว่ะสวยเฮ้ยเพื่อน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 โอ้ยเพื่อนอย่ามาเข้าใกล้ระเบิดฉันสิก็รู้กันอยู่ว่าระเบิดของฟินิกซ์โคตรแรงเลยนะ
ถูกโจมตี
อย่าให้เจอกับการโจมตีหลายๆหลายๆฮิตนะโอ้ยเจ็บจุกๆเลยอ่ะ เนี่ยเกลียดมากเลยระเบิดของฟินิกซ์เอาเดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหเอางี้เลยเหรออาญาเอ๋ย จับไม่ได้นะ
ยังไม่พร้อม
จับไม่ได้นะอีก10 วินาที
An enemy has been defeated.
เกลียดจริงๆเลยระเบิดของมันเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate พร้อมแล้ว
skill ultimate พร้อมแล้วนะครับ โอ้โห
An enemy has been defeated.
สวยฮะแลกฮะแลกคุ้มฮะอายาอายา 5 4 3 2 headshot ไม่โดนมา
Here we go.
โอเค
Ready for a new
เลนบนโอเคครับเลนบนค่อนข้างปลอดภัยแล้วตอนนี้โอ้โหปลอดภัยปุ๊บมาหลอดย้ายปั๊บเลยแหมดีจริงๆเลยมาหลอดเอ้ยแหมมี warp ก็สบายเลยนี่ ก็ดีกว่า mage กับแคเอ้ยก็ดีกว่า roam กับ carry สิต้องวิ่งไปเลนล่างสุดเลย เดี๋ยวเถอะ ขอเคลียร์ก่อน ไป เดี๋ยวเลนบนอย่าเพิ่งปะทะกันสิ เลนบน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  ครับ ไม่โดนเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหหนีหมดเลยสวย สวยสวยสวยใช่แล้วก็สวยเหมือนกันสวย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 
Been defeated.
ใช่ เกือบดีนะแต่ไม่รู้ติดอะไรหรือไม่ก็ระยะไม่ถึงเพราะมันอยู่ในพุ่ม โอ้ดีจริงๆใช่ผมเนี่ยดีจริงๆจับไม่โดนเลย ตัวอะไรนะมีตัวละครกระรอกน้อยไม่ใช่ดิไม่ใช่กระรอกน้อยจะเป็นจิ้งจอกน้อยคอยกัดกินป้อมฟรีๆอยู่ซึ่งมันอันตรายนะครับ โอ้ขนาดนี้เลยเหรอแต่เอาเถอะมันก็ไม่แปลกที่มันจะกลัวเพราะว่า ตัวละครเหล่านั้นก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าในสู้ในระยะที่แบบโดน skill ค่อนข้างอันตรายอยู่นะ
The road one of these days.
แป๊บนึงฮะกำลังไปฮะ พอดีว่า
Ally has been defeated.
เยอะเว้ย
Your team has destroyed a tower.
เอ้า แล้วเราไปได้ป้อมตรงไหนเนี่ยเลนบนเหรอ
Big hole right in this spot.
เออว่ะเลนบน
Great.
Dragon and Slayer have evolved.
รวมตัว
มาเลนบนหน่อยฮะคือว่าเลนบนมาค่อนข้างเยอะฮะใช่เลนบนค่อนข้างเยอะมากเลย
An enemy has been defeated.
โอ้ ได้จังยุย มาไกอามา แล้วก็เดี๋ยวเอาโบนัส damage โบนัส damage จากการเผาไหม้หน่อย เพราะไอตัวละครอย่าง Roxie มันก็เผาไหม้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวมาหลอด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 
Follow me.
เดี๋ยวมาหลอดมาหลอดใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฟาดทีนึงสกิดหน่อย โดนบ้างไหมเนี่ยเอลสูเอ๋ย
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
อยากได้ อ่ะ ได้อ่ะอยาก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 ได้อยากได้อยากได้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 
An ally has been defeated.
เผาไหม้ฮะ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 ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย ตายฮะสวยฮะ ตายแล้ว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  ตายแล้ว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 
Been defeated.
ว้ายตายแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อีฝ่าก็แรงแรงแรงเหลือเกินเกินโอ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตียังไม่พร้อม ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวย
Defeated an enemy.
สวย
Kill.
จู่ๆก็ได้คิวแบบงงๆ <laughs> จู่ๆก็ได้คิวแบบงงๆก็แค่เดินผ่านเฮ้ยเพื่อนว่าไงไม่ได้เจอกันนานแล้วก็เดินแล้วก็วิ่งผ่านแบบเฉียวเฉียด <laughs> เลือดเราก็ไม่ใช่เลือดเราก็น้อยนิดก็ยังเดินผ่านไปลัดคิวเขาได้ <laughs> โอ้ยน่าเกลียดที่ผาย แต่เอาเถอะก็นี่มันเกมอะเนาะทำไมได้
Let's check the map. Oh,
เพื่อนไหวเปล่า
big hole right in this spot.
เออไหวว่ะโอเคไม่ ต้องให้เราไปแล้ว
Great.
หัวขาดเลย สวยฮะหัวขาดเลย
Really warming up to this.
ว่าตายแล้วหัวขาดไม่มีนี่แล้ว อุ้ยตายแล้ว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 ระวังระวังไว้นะระวังไว้ระวังไว้ สวยฮะสวยฮะ ระวังติด passive ของเรานะครับ passive ของเราค่อนข้างที่จะแรงโคตรๆเลยโอ้ว่าแต่เราได้มาจากการลัดคิวมานี่หว่า ก็ว่าอยู่นอก
North, south, east, and west?
อุ๊ยตาย แล้วมาไหม มาหาฉันไหม
Can we just call it
มาหาฉันไหม
up, down, right, and left?
ไม่มาเนาะไม่มาแหละ ไว้ตายแล้ว อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้วสวยฮะ โอ้ตายแล้วตายแล้วอ๋อไม่มาเหรอ ดีจังเยยดีจังเยยดีจังเยย ใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นฮะนี่ยังช่วงต้นเกมอยู่ฮะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อุ้ยตายแล้วชิบหาย อย่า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 ระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มอ๋อไม่มีโอเคเรียบร้อยโอเคบ๊ายบายกลับบ้าน เนี่ย เดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับ ตอนนี้ลิเลียนากับล็
If I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
อกซี่ของผมนั้นก็ได้ ทำการวิ่งตัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งตัดหน้ากันนะครับผมเราไปวิ่งตัดหน้ากันเลย สวยฮะเรียบร้อยฮะ ปั๊บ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 ทำการฮะโอ้โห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 สวยฮะเก็บหนึ่ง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 ฮะโอ้ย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 ไม่ตายไม่ตายไม่ตายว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 ายกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะ ว่าแต่เราไปลาดคิวมันจะไม่ได้ไงวะ อ๋อใช่มันเป็น passive ของ Roxie อะเนาะเมื่อทำการเก็บ stack หรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นความสามารถ skill หนึ่งวะ มันก็มีเหมือนกันนะจะช่างมันเถอะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
Wait, I've passed this rock already.
ตอนนี้ทำไมเกมเรานำอีกแล้วเนี่ย
Help me out here, Agni.
ช่วงนี้ผมเล่นค่อนข้างนำค่อนข้างเยอะเนี่ยโดยที่ผมนั้นก็เล่นโง่บ้างเล่นชนะบ้างก็ไม่รู้เหมือนกัน
Shut down.
เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ย เพื่อนแม่งอยู่ไหนกันหมดวะ
Journey.
มอลอดฮะมอลอดถ้ามีอาญาอยู่บนหัว หรือมีทำการเปิดวงผมแนะนำให้คุณถอยฮะแล้วก็ทำแล้วก็แตกฮะใช่แล้วฮะ
An ally has been defeated.
ก็คุณไปล่าอะไรครับเนี่ย อุ้ยตายแล้ว เกือบโดนไหมล่ะ
Let's check the map. Oh,
มาอย่าเพิ่งช็อตสิ
big hole right in this spot.
โอ้ย
Great.
มา มาไหม เปิบ เปิบสวยฮะ ครับ โอ้โห อุตส่าห์กดหลังเลยวะครับเนี่ยกดแหลกเลย โอ้ยแรงชิบหาย
Defeated.
โอ้แตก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 เยอะเลยแตกเยอะเลยโอเคฮะต่อไปเกาะของพิชชีมฮะ
โจมตี Dark Slayer
Follow me. I know a shortcut through here.
ฮะเราแค่ยืนทำการยืนฟรีฮะยืนฟรีเลยยืนฟรีเรายืนสบายๆเลยเรายืนสบายๆเนาะ ใช่ระวังยืนสบายๆนะครับระวังยืนสบายๆเลยสบาย สบายๆเลยสบายๆเดี๋ยว อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะยืนถัดไป ยืนถัดไปยืนถัดไปฮะไม่ต้องสนใจยืนถัดไปไม่ต้องสนใจยืนถัดไปไม่ต้องสนใจฮะยืนถัดไปไม่ต้องสนใจ ยืนถัดไปไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจยืนฟรีๆเลยเออนั่นแหละยืนฟรีๆเลยยืนฟรีๆเลย เออ
I'm really warming up to this.
ยืนฟรีๆเลย ไม่ต้องสนใจบอกแล้ว
Heat it up, Agni!
เพื่อนเรามีทั้งโอ้ตายแล้ว ตุ้มแช่โอ้ไม่ได้แรงอะไรมาก ตุ้มไม่โดนเว้ย แม่ไม่โดน สวยฮะ เลนบนน่าจะได้ฮะ แต่เลนละเลนกลางกับเลนล่างไม่ได้เว้ย
Wait, I've passed this rock already.
เดี๋ยว
Help me out here, Agni.
เอาระเบิดมาให้ฉันทำไมเนี่ย เออยังดีที่มันไม่ได้ยังไม่ได้ตอดเรามากเท่าไหร่ ไม่เป็นไรฮะอย่างนั้นก็ได้แอคทีฟมาแล้วเนาะ เลนบนนี่โอ้เรียบร้อยเลนบนแตก
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไหวเปล่า อยากช่วยนะแต่คือมันช่วยไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
ไอ้นั่นก็มาไอ้นี่ก็มาเว้ย
Destroyed. Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อนสวัสดีเพื่อนไม่ได้เจอกันนานนะเพื่อน ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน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  ฮัลโหลเพื่อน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 สวย แม่งเอ้ย ทำไมไม่แตกวะ ไม่เป็นไรฮะเพื่อนเก็บงานนะอ้าวเดี๋ยวทำไมเดี๋ยว
Enemy has
โอเคอย่างนั้นก็ให้มาหลอดเก็บงานแล้วเนาะ
been defeated.
ออกของกันนี่แล้วก็อีกฝั่งมี อ้าว กำลังเปลี่ยนไอเทมอยู่เลย เอาเถอะลิเลียน่าจบบ้านก็โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ แต่ถ้าถามว่า Roxie ถ้าถามว่าเล่นใน rank สูงๆได้ไหม ก็ต้อง เล่นยากอยู่นะถ้าเกิดว่าอีกฝั่งเป็นพวก pro player คือผมไม่เคยแบบไป rank สูงๆอ่ะ ผมก็เลยไม่สามารถจะบอกได้อ่ะเพราะว่า ถ้าไปเจอ rank สูงเนี่ยผู้ความสามารถมันเป็นยังไง คือ skill play ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันไงอย่างเช่น rank ที่ผมอยู่เนี่ยอาจจะอยู่ rank ประมาณสัก10ดาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม10ดาว20ดาวอาจจะไม่ได้แบบฝีมือหวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่พอใน rank สูงๆเนี่ยอาจจะเจอแบบฝีมือแบบโคตรโหดอย่างพวกประเภทแบบกายหงิดกิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาในระดับหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมอาจจะยังพิจารณาไม่ได้เพราะว่าผมอยู่ยังแบบใน rank ต่ำ แต่ผมเล่นเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ โอเคงั้นเราตัวไปก่อนครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย